ตื่นได้แล้วค่ะ ชาชาดา ชาชาดา ชาชาดาชาชา นอนตอนเช้าขึ้นมาพร้อมไออุ่น เธอจะมา เรามีเรื่องราวที่ดีเตรียมให้เธอ เสมอในยามเช้า พาเธอก้าวไปเคียงข้างกัน พร้อมให้เธอทุกๆอย่างให้เธอก้าวพร้อมโลกให้เธอ พร้อมห่วงใยทุกๆวัน นำพามาให้เธอ ผู้หญิงถึงผู้หญิง
โอเล Total Effect ให้คุณรักผิวยิ่งกว่าที่เคยรัก Q Press Alpha Arbutin Essence สามคุณค่าดูแลฝ้าแดด คลินิกรักษาแผลเบาหวานที่เท้าโรงพยาบาลรามคำแหง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แหมวันนี้รายการผู้หญิงถึงผู้หญิงเราไม่ได้อยู่กันแค่สี่คน
อ่า
อ่า
ค่ะ
เราไม่เหงา
ค่ะ
และวันนี้เราอบอุ่นหัวใจ
มาทั้งกองทัพ
เออ
ไม่ใช่กองทัพ
อุ้ย อะ
มาทั้งกรม
มาทั้งกรม
เออ
หันไปดูด้านนู้นดีกว่า สวัสดีค่ะ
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 สวัสดีค่
สวัสดี
โห
ะ
วันนี้เรามีนายร้อยตำรวจหญิง
ค่ะ
ค่ะ
แต่ที่ยืนสองท่านด้านหน้า
คือ
คงไม่ใช่นักเรียนแล้วล่ะ เห็นยศยศท่านเต็มขนาดนี้แล้ว
โอ้นี่รุ่นใหญ่มาก
รุ่นใหญ่นะคะคุณแก่ต้องแนะนำแล้วค่ะ
ค่ะ ทั้งสองท่านนี้เดี๋ยวเราจะพูดคุยกันในช่วงเบรกที่สามของรายการนะคะ
ค่ะ
จริงๆเราต้องบอกว่าช่วงเดือนตุลาคมเป็นอีกหนึ่งเดือนที่ครบรอบ โรงเรียนตำรวจ
อ๋อ
เดี๋ยวโทษนะคุณไก่คะนั่นเราเป็นภาพนิ่งหรือว่าภาพเคลื่อนไหวคะ
อ่า ภาพเคลื่อนไหวค่ะ
อ๋อเหรอคะแต่ทุกท่านอยู่กันนิ่งมากเลยนะคะ
ภาพเคลื่อนไหว
อ่า
อยู่ในกฎและระเบียบเห็นไหม
อ๋อ
ค่ะ
จนทุกอย่างอยู่ในสายเลือดนะคะอ้าวนี้เราทักทายกันตอนเช้าเพราะว่าเดี๋ยวเราจะพูดคุยกันนะคะบรรยากาศของนักเรียนนายร้อยตำรวจหญิงเนี่ยเป็นหนึ่งในรายการเราไปละเราติดตามความคืบหน้าเราให้กำลังใจวันนี้นะคะคุณผู้ชมท่านใดที่อยากจะฝากคำถามถึงตำรวจทั่วประเทศ
มียิ้มแย้มบ้าง ค่ะ ค่ะ น่ะ อ่า
ค่ะ
ส่งมาได้เลยค่ะ
อ่
ค่ะ
คุณอยากเห็นอะไรในภาพลักษณ์ของตำรวจใหม่ๆคุณ
า
อ่า
อยากเห็นว่าตำรวจทำอะไรให้กับประเทศ Thai ได้บ้างส่งมาเลยในเช้าวันนี้เดี๋ยวเราได้ถามกันตอนเบรกสามนะคะ
อืม นะคะหรือพูดโดยในว่าถ้ากล้าก็ส่งมาค่ะ
อ่า ส่งมาเถอะ
ค่ะนะคะ
หรือว่าส่งมาถึงในร้อยตำรวจหญิงก็ได้
นะคะอยากจะให้กำลังใจ
ค่ะ ใช
ค่ะ
หรือ่อะไรอย่างนี้ก็ได้แล้วแต่แต่ถ้าสมมติเออเราจะตาม
ได้เลยค่ะ
เอส เอส ไปถึงบ้านนี่ คือเราคงไม่ตาม
บ้าน บ้านอยู่เขตไหนอะไรรู้หมดนะ
เออเราไม่เราคงไม่ตาม
ไม่ไม่
เออ
เออไม่ไม่ส่งมานะคะ
เออ ส่งมาส่งมา
อ่า
ค่ะ อ้าวมาดูเรื่องนี้ดีกว่านะคะเรื่องของ
ค่ะ
Happy Life ชีวิตมีความสุขต้อนรับวันศุกร์เลยนะคะ
อ่า ค่ะ
ค่ะ
ล่าสุดนี้มีการทำการสำรวจที่ประเทศอังกฤษ เขาไปสำรวจคนถึง สี่พัน คนนะคะ ในเรื่องของความสุขในชีวิต
อืม
ผู้ที่มารับการสำรวจเนี่ยนะคะ จะต้องให้คะแนนชีวิตของตัวเอง ว่ามีความสุขขนาดไหน
อ่า
อ๋อ
อ่าให้คะแนนหนึ่งถึงห้า หนึ่งก็มีความสุขน้อยหน่อยห้าก็มี
อืม
ค่ะ
ความสุขมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
ทีนี้มาดูผลสำรวจกันดีกว่า คนที่ให้คะแนนชีวิตว่าตัวเองเนี่ยมีความสุขมากๆส่วนใหญ่เนี่ยนะคะเขามีสิ่งเหล่านี้ในชีวิตค่ะกลุ่มคุณกลุ่มคนที่บอกนะคะว่าตัวเองมี
อืมอืม เอาว่ามา
ค่ะ
ความสุขมากๆก็คือคนที่ได้นอนอย่างน้อยวันละหกชั่วโมงขึ้นไป
อืม
โอเคผ่านไปหนึ่ง
พี่ปุ้ย
อ่า
ข้อ
ค่ะพี่ปุ้ยถึงกับปรบมือขึ้นมา
อื
พี่ปุ้ย
ม
ฉันล่ะ
นอนสองเท่าอะค่ะมีความสุขมาก
สิบสองชั่วโมงต่อ
อ่
ๆถูกค่ะ
วัน
า
ในวันเสาร์วันอาทิตย์
อ๋อ
ค่ะ
ที่ไม่มีงานนะ
วันจันทร์ถึงศุกร์นอนเก้าชั่วโมง นี่แหละเคล็ดลับความสวยเออ
อ่า
นอนพร้อมลูกไง
เรื่องการนอนนี่ช่วยจริงๆนะคะนอกจากนี้เนี่ยคนเหล่านี้ที่บอกว่าตัวเองมีความสุขใช้เวลาเดินทางไปทำงานแค่ยี่สิบนาที
เออ ค่ะ
โอ้ยชีวิตเปลี่ยนเลยดีดีดี
อ่าใช่ไหม
เออเออเออ
ของแม่นี่กี่นาที
ย้าย
ค่ะ
สิบนาที
เห็นไหม
เท่านั้นเอง
ห้านาที
ห้านาที
ชีวิตดีขึ้นเยอะเลย
แถมไม่พอนะห้านาทีนั้นเป็นห้านาทีที่นั่งเฉยๆด้วย
ไม่ต้องขับรถ
ไม่ต้องเดือดร้อนอะไรกับใครเขาเลย
พอเถอะจะเป็นอัมพาตแล้วเนี่ย
มีความสุข
เออเออ
มีความสุขเพราะเดินทางถึงที่ทำงานเพียงแค่ห้านาที
ค่ะ
ทุกต่อไปเพราะซื้อคอนโดห้าสิบล้าน
โอ้ย
บ้าคนเดี๋ยวเขาก็เชื่อรอเล่นเออสี่สิบกว่าไปลาย
เออ นั่นแหละเห็นไหมล่ะ
โอ้
ๆบ้าแล้วอะไรเลยต่อ
อ้าว ดูต่อนะคะคนที่มีความสุขมากๆกับชีวิตก็คือคนที่มีโอกาสเล่นกับเด็กวันละสองชั่วโมง
เ
อ๋อเหรอ
จะลูกก็ดีจะหลานก็ดี
ออ ถึงแม้จะเป็นเด็กโตก็ตามแต่นั่น
ยังโอเคใช่ไหม
ใช่
เหรอคะคือความสุข
ใช่ค่ะ
ดูผมพี่สิคะ
เหรอ
มันจะเป็นดอกเลาไปหมดแล้ว
เหรอ มันมันไม่เป็นอย่างนั้นหรอคะพี่
อ้าว
ก็มีความสุขบ้าง
อ๋
ค่ะ
อ๋อต้องเล่นกับเด็กนะ
อ
สังเกตนะผู้ใหญ่ที่มีเด็กอยู่ในบ้านอ่ะจะสดชื่นขึ้นมาทันที
อ่า ค่ะ
เหรอคะ
นะคะอ่า
ดิฉันเห็นเพื่อนดิฉันที่มีลูกแต่ละคนเฮ้ยไม่ไหวแล้ว
เหนื่อยนะ
ลูกปิดเทอมเล่นตลอด
นี่ ปากไปอย่างนั้นแหละ
อ่าอ่าอ่า
ฮะ
แต่จริงๆแล้วปากไม่ตรงกับใจ
อ๋อมีความ
อืมจริงๆ
มี
มีความ
สุขเหรอ
ความสุขอยู่ข้าง
สุข
happy
ในอืม
รอรอ
อ่าเอามาดูอีกยังมีนะ
เหรอ
ฮะ
คะคนที่บอกว่าตัวเองมีความสุขได้ทำงานเกินวันละเจ็ดชั่วโมง
อ๋อเหรอ
มีงานทำไงคะ
อ๋
อ่า
เอออันนี้อันนี้ก็จริง
อถือว่ามีงานทำใช่
อ่า
จริง
มีเวลาทำอาหารกินเองอย่างน้อยห้ามื้อต่อสัปดาห์
โอ๊ย
อ๋อ
สบายๆนะกับชีวิต
บางคนเขาก็ไม่ได้ต้องการทำขนาดนั้นนะอืม
ชีวิตไม่เร่งรีบ เออ
ถ้าคนชอบทำอาหารจะมีความสุข
นะคะ
อ่า
ใช่
อ่า
นั่น
นะคะ
คือจริงๆแล้วมันหมายถึงว่าการมีเวลา
อ่า
ใช่การมีเวลา
เนาะ ได้อยู่กับตัวเองเวลาทำกับข้าวเนี่ยอย่างคุณจ๋ายุสินีเนี่ย
อืม
อ่าอ่า
เจ้าของรายการ
อืม
ชอบนะ
คือแกจะมีความสุขกับการที่
อืม
อืม
แกได้ทำอาหารเวลาแกเครียดแกจะเข้าครัว
ใช่
ค่ะ
อืม
แฟนแกก็อ้วนไปอ้วนไปเรื่อยๆ
อืม
ก็คนนั้นแกทำอาหารแล้วแกได้ตังค์นี่คะ
ใช่ยังจ้ะกำลังจะบอกเขาเป็นชีวิตที่เลือกได้เขาได้
แกก็มีความสุข
ค่ะ
แต่
ทำในสิ่งที่รักแล้วก็ได้เป็นอาชีพด้วยไง
เออ ถูกถูก
ค่ะ
คนเราเลือกชีวิตเองได้นะ
ใช่
ใช่ต้องมี
ใช่
อ๋อ
เวลาได้ทำอาหารให้ตัวเองกินอันนี้เป็นความสุขอย่าง
อืม
ค่ะ
หนึ่งนะคะแล้วคนที่บอกว่าตัวเองมีความสุขก็คือคนที่ได้หยุดงานปีละสองครั้งไป holiday ยาวๆ
โอ๊ย
นี่ก็คือคือพวก
อ่าก็
ขอโทษนะ
เราแล้ว
เราชอบใจมาก
ขอโทษนะพวกเรา ตาย
เออ
เป็น
พี่นะพี่นะไม่ได้ปี
เป็นนิมิตหมายที่ดีว่าปีนี้อาจจะไม่ได้ไปนะอย่าทำกระดีกระดาให้
โอ๊ย
ไม่ไม่ได้ไปอยู่
มากนักอืม
ได้ไป
ได้ไปเนาะเออ
แล้วอ่าขอบคุณนะคะที่ให้ความสุขกับเราขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
ก็ไม่อยู่ด้วยตอนนี้นายไปต่างประเทศ
ไม่เป็นไรใครใกล้นายช่วย
ขอบคุณ
ขอบคุณไว้ก่อน
บอกนายด้วยนะคะ
ค่ะ
อะไรเนี่ย
ขอบคุณด้วยค่ะอ้าว
เฮ้ยเราแค่ต้องการปีละสองครั้งนะ
ก็คุณแม่บอกไม่อยู่อ่ะ
ปีละสองครั้ง
ไปชาร์จแบตไป
ค่ะ
อืมมัน
ชาร์จแบต
เออเออเออ
ก็ชื่นใจแล้วนะคะ ยังไม่หมดค่ะ
ค่ะ เอามีอีก
คนที่มีความสุขก็คือคนที่มีโอกาสได้ไปเที่ยวกับแฟนของตัวเอง อย่างน้อยสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง ได้ดูละครเรื่อง
เงียบไป
อ๋อ
โปรดสามครั้งต่อสัปดาห์
เงียบ
เออนี่ดี
ค่ะ
ได้ออกกำลังสัปดาห์ละสี่ครั้ง
เออ
อ่
เออ
และส่วนใหญ่แต่งงานแล้ว
า
<laughs> เสียงดังกว่าเพื่อนเลย <laughs> จริงเหรอ
จริง
เออ
ไม่เหงา
จริงเหรอ
จริงค่ะ
เออดูเหอะ
เอออ่ะขอบคุณหนังสือพิมพ์มติชนค่ะ
จริงพี่ปุ้ย อ่า
อ่าโอเคค่ะ
อันนี้เนี่ยไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
ค่ะ
ก็คุณนะส่วนใหญ่ก็คือเรามีในส่วนในนั้นบ้าง
ส่วนใหญ่เท่านั้นส่วนใหญ่ อ่า
ถึงแม้ว่ามันจะแบบจริงเหรอ
แหม
ไม่รู้ไหมน้อง
แล้วมาจบข้อสุดท้ายอารมณ์เสียนะ
เออเออ
ไม่รู้ไหมน้องขำอะไร
อะไรอ่ะ
คือแบบว่าก็เฝ้าดูพี่ปุ้ยค่ะรู้สึกเหมือนพี่ปุ้ยอารมณ์แปรปรวนตอนแรกฮ่าแล้วเหมือนดีใจสักพักจริงเหรอ เริ่มนึกได้ว่าเอ๊ะจริงไหมแต่นึกได้ว่าอ่ะต้องจริง
เกิดงงขึ้นมา
เออจริงเหรอจริงเหรอยังงงอยู่อ่า
หัวเราะต่อ
นี่ไง
อ่านะคะ
ชีวิตแต่งงานบางทีก็ทำให้คนเป็นบ้าได้
สับสน สับสนนะ
เอาอย่างนี้ดีกว่าเอาอย่างนี้ดีกว่าเราก็มา
ค่ะ
ค่ะ
หาความสุขใส่ตัวด้วยเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราก็พูดถึงเรื่องของแพทย์แผน
อ่า
Thai
อ่
ค่ะ
แต่ว่าศูนย์พัฒนาแพทย์แผน
า
Thai ที่พี่ปุ้ยจะพาไปรู้จักแห่งนี้เนี่ยนะคะเขาเปิดหลักสูตรการเรียนการสอนแผนจีน
อ้าว
เออยังไง
อืม
เออมันเปิดด้วยเพราะว่ามันเอามาใช้ด้วยกันได้
อ๋อด้วยกัน
ค่ะ
หลักสูตรการเรียนการสอนนี้เรียกว่ากัวซาค่ะไก่อ่ากัวซาที่เรารู้จักกันดีนะคะว่าบำบัดโรคแล้วหลายคนก็สงสัยว่ากัวซากัวซาเนี่ยคืออะไร
อ๋อ ค่ะ ไอ้แท่งดำๆใช่ไหม
มันมีหลายแบบกัวซาเนี่ยเป็นภาษาจีนกลาง
หรอ ค่ะ
กัวแปลว่าขูด
อ๋อ
ซาแปลว่าอาการของพิษหรือว่าโรค
อ๋
อ๋อ
มันเป็นศาสตร์หนึ่งนะคะแห่งการบำบัดโรคที่มาจากภูมิปัญญาพื้นบ้านของชาวจีนค่ะ
อ ค่ะ
อืม
แล้วก็อาจารย์ผู้ก่อตั้งศูนย์ชี่กง
นี่
ชื่อว่าอาจารย์หยางเผยซินท่านนี้เนี่ยนะคะก็บอกด้วยว่ากัวซาเป็นศาสตร์ที่เรียนรู้ได้ง่าย
อ๋อ อืม
สะดวกและเห็นผลรวดเร็วท่านบอกอย่างนี้นะอย่าเพิ่งตกใจเพราะว่าสิ่งที่จะเอามาขูดหรือว่าคำว่ากัวเนี่ยมันมีหลากหลาย
อืม
หนูกลัว
อย่างเช่นเขาจามรี
ค่ะ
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 หรือว่าเขาควายนะคะจะเป็นหยกก็ได้ถ้ากลัวก็ใช้หยกนะคะสำหรับชาวบ้านทั่วไปนะที่หาอุปกรณ์เหล่านี้ไม่ได้ก็หาอุปกรณ์ทดแทนอย่างเช่นช้อนกระเบื้องหรือว่าเหรียญ
ใช่ อ๋อใช้ได้เหรอคะ
ใช้ได้เหมือนกัน
แล้วทำไมขูดๆแล้วมันต้องเป็นสีแดงแบบเป็นแดง
เขาต้องให้ขึ้น
ขูดขูดแล้วทำไมสีแดงเพราะว่าอุปกรณ์เหล่านี้เนี่ยนะคะเขาบอกว่าจะเอามาใช้กวาดเขาไม่ใช่คำว่าขูดนะเขาใช้คำว่ากวาดบนผิวหนังแต่กวาดแรงๆเนาะตามเส้นลมปราณทั่วร่างกายอันนี้เพื่อบำบัดโรคนะและก็ขับพิษจากร่างกายเขาบอกนิยมมานานแล้ว
อืม อืม ค่ะ
คือคนเราเนี่ยร่างกายของเราเนี่ยจะขับพิษออกทางเหงื่ออยู่แล้วทางปัสสาวะอยู่แล้วทางอุจจาระอยู่แล้วแต่ไม่หมด
ค่ะ ค่ะ
สังเกตไหมว่าหลาย
อ๋อ
ๆ คนเนี่ยเวลาเขาแบบอขอโทษนะจักแร้เปียกเนี่ย
ค่ะ
เขาจะบอกว่าเออเออมันก็เป็นการขับพิษอย่างหนึ่ง
อืม
เออ
เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่ามีคนแนะนำว่าลองไปฉีดโบท็อกซ์สิไม่เอาอ่ะเดี๋ยวเหงื่อฉันไม่ออก
อ่า
อ๋อ
อคน Thai จะคิดอย่างนี้เดี๋ยวเหงื่อฉันไม่ออกเพราะฉะนั้น
เออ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 
ค่ะ
กัวซาเนี่ยนะคะเขาบอกว่าเห็นได้ชัดเลย แล้วก็แก้ปัญหาได้ดีสำหรับผู้ที่มีปัญหาโรคออฟฟิศซินโดรม
อ๋อทำงานนั่งอยู่ในออฟฟิศ
อ๋อเป็นพนักงาน
ก็คือพวกปวดหลังปวดเอว
นาน
ปวดไหล่ แล้วก็มีแบบว่าขนาดปวดประมาณแบบว่าตรงเนี้ย ตรงบริเวณที่แบบว่าตึงๆไปจนถึง
อืม
ๆนั่งทำคอมนานไงแล้วมันก็อ่ยู่แบบว่าท่ายกไหล่อยู่
ศีรษะ ใช ใช่ อาจารย์บอกเลยบอกว่าใช้น้ำเปล่าหรือน้ำมันก็ได้ชโลมไปบนผิวนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ใช้อุปกรณ์ที่เรามี แต่เฉพาะอย่างที่ปุ้ยบอกนะ
ค่ะ อ่าอ่า
ไม่ใช่ว่าไปหาช้อนกระบ้งกระเบื้องอะไรมาไม่ใช่นะ ก็คือแบบว่ากวาดไปนะคะกวาดไปประมาณ สิบห้า นาที หรือว่าขูดไปประมาณ สิบห้า นาทีเนี่ยจะเห็นเป็นจ้ำแดงๆ
ค่ะ
หรือว่าผื่นแดงนะผื่นนี้เป็นผื่นที่เกิดจากการขับพิษ
ค่ะ
ทีนี้เขาบอกว่าไม่ต้องกลัวว่ามันจะไม่หาย
อืม
เพราะว่ามันจะหายไปเองและจางไปเองภายใน สามถึงห้า วัน
ค่ะ
ลองไปฟังเสียงอาจารย์ก่อนไหม
ได้ค่ะ
นะคะแล้วเดี๋ยวเพิ่มเติมให้ค่ะ
ค่ะ
จริงๆกัวซาลวงอยู่ที่หลักสุขฝังแข็ง โดยหมอฝังแข็งทุกคนเขาก็ใช้กัวซาถูในคลินิก หรือโรงพยาบาล เพราะว่าตามแพทย์แผนจริงว่าเออ เส้นประสาทลงปังอุกตังทำให้เราป่วยฝังแข็งเขาก็กักตุ้งใช้แข็งกักตุ้งให้เขาหมุนแต่กัวซาก็ใช้ใช้แผ่นกัวซามาขุกขุกให้ทั้งเส้น ทั้งเส้นให้เขาหมุนเย็นได้ กัวซานะปกติก็รักษาโรคเพิ่งเกิดขึ้นเหมือนกับ ปอกหัวเป็นอวกบอกปะจังเลิงอ่าอย่างนี้ก็เป็นบอกค่ะกัวซาแต่ของของโรคหนักๆเหมือนกับโรคเบาหวาน ความดันโลหิตสูงโรคหัวใจโรคมะเร็งนี่ไม่ค่อยเหมาะกับกัวซา ค่ะ
อืมอันนั้นก็หมอทำ
อ่านะคะ
กลัวซ้ำไม่กลัวไม่กลัวเรื่องมาเร็งแต่กลัวว่ามันจะมายิงอ่ะอันเนี้ยแบบว่ากลัวมาก
ไว้ คือไม่แค่เล็งใช่ไหมยิง
เออมัน
เออ
เลย
ยิงเลยนี่ตายเลย
อ่ะทีนี้พอบอกพอทำไปแล้วเนี่ยเออเขาเรียกอะไรรอยแดงๆหายไป
ค่ะ ค่ะ
ก็สามารถที่จะทำซ้ำได้อีกนะคะเขาบอกว่าอย่างถ้าทำที่ใบหน้าเนี่ยก็คือทำให้หน้ากระชับดูอ่อนวัยมีเลือดฝาดโดยไม่ต้องพึ่งศัลยกรรมเขาบอกอย่างนี้นะ
อืม
สามารถใช้โกซาบำบัดได้เช่นกันที่นี่หลักสูตร อันนี้คืออาจารย์สอนไง
อ๋อ
ถ้าเกิดว่าเราแบบรู้ๆกันอยู่อย่างเงี้ยแล้วจะทำบ้างมันบางทีมันไม่ถูกต้อง
ยังไงดีนะเออ
ไปเรียนกับเขาดีกว่าค่ะไปกันที่การศูนย์การศูนย์พัฒนาการแพทย์แผน
ค่ะ
Thai นะคะที่ถนนซับค่ะเบอร์โทรศัพท์ก็ขึ้นให้ที่หน้าจอแล้วนะคะอันนี้ไม่ต้องไปถึงเมืองจีนเลยแล้วก็ขอบคุณมากๆสำหรับน้องๆคณะนิเทศศาสตร์ม.กรุงเทพภาควิชาวิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์ค่ะ
ค่ะ อ่าจากเรื่องสุขภาพเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเรื่องสุขภาพต่อ
อ่า
คุณรู้หรือไม่คะว่าพวกเราทุกคนเนี่ยหัวใจของเราที่เต้นตุบตุบตุบมีกระแสไฟฟ้า
อืมอืม เหรอ
แล้ววันดีคืนดีกระแสไฟฟ้าในหัวใจเราช็อตได้
เอ้ย
แล้วมันจะเป็นโรคอยู่โรคหนึ่งเดี๋ยวเกดจะบอกรับรองได้ว่าหลายคนแบบตายแล้วฉันเป็นอยู่แน่ๆเลย
เหรอ
เกี่ยวกับหัวใจค่ะ
เหรอโอ้ยตายละ
เดี๋ยวกลับมาบอก
จากหัวใจไปเรื่องของปรากฏการณ์
ค่ะ
อ่า
ช่วงนี้ปรากฏการณ์ในการรับจ้างต่อคิวเนี่ยกลายเป็นอาชีพไปแล้ว
เนาะ
เดี๋ยวช่วงหน้าจะบอกว่าอาชีพนี้มาจากต่างประเทศและทำรายได้ดีด้วยเขารับจ้างต่อคิวอะไรบ้างรอสักครู่นะคะ
นั่นไง ค่ะ
อืม
นำพามา เธอผู้หญิงถึงผู้หญิง